สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ นี่ สดๆครับ ตอนนี้หน้าเวทีสาวน้อยนะครับ อยู่ในงานอีสานเฟสอีสานแคมปิ้งนะครับ อยู่ลำลูกกาคลองหกนะครับ ตรงข้ามตลาดอาม่าตอนนี้ ติดเครื่องปั่นแล้วครับใกล้ได้เวลาเช็คเสียง check sound โอ้ยังก็พอคนดังไหม คนเบิ่งสิบห้าสิบหกล้านวิวไหม ตื่นลำโพงซื้อไหมป้าดคนดังไหมเอาอีกคลิปไปเรื่องมือน่ะเกียกเลยวะ
เสือไหมครับเสือไหม
ฮะเสียไหม
เสือไหมหัวแต่ขอเขาได้เมื่อวานนี่เขาเฮ็ดมาขาย
บ่เอาได้ยินข่าวว่าอุ๋งอิงมาแล้วนะครับน้องมาฮอดรอบนึงนะครับ ออกไปซื้อสิ่งซื้อของอยู่เซเว่นนี่ไงรถตู้อุ๋งอิง เวทีด้านหลังครับลำไยไหทองคำเวทีด้านหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อีกจักหน่อยก็ได้เช็คเสียง check sound โอ้ตู้คือดำปื๊ดดีแท้อาจารย์แบงค์เซตตู้ทีหนึ่งฮะป๊าดตู้ลำโพงช้าง Audio System ไหมสุดยอดนะครับสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีแม่บีด้วยนะครับสองนาที
อ่าทายพอก็ทายกันเองแล้ววันนี้ว่า
สวัสดีค่ะน้องเบียร์ผู้หญิงมาถึงแล้วใส่ละเพื่อนไปแวะใส่วะลูกไปแวะเซเว่นมาดิเธอกำลังฟ้ากระจกยังไงมาเลือดเลอะเพอร์เฟกแต่ผลไหมฮะไอ้ยังก็กระจกวิเศษจนบอกข้าเถิดใครสวยที่สุดในปัตตภีนี้
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เบา
พ่อก็สิมาเบิ่งเอาบ่
มาไปเห็นบรรยากาศทั้งข้างยังแบบป๊าดเพิ่นเฮ็ดยังดีหรือ
ไปเบิ่งก่อนปะ
ไปไปที่ล่ะเดินไปดูยังไม่มีคนยังไม่เยอะลูกอยากไปเบิ้งอันนั้นไหมลูกอยากไปดูสะพานไหมสวยมากป้าพี่หมอนป้าด้านหน้า
สะพานพระรามสอง
สะพานพระรามสอง เอาอีกแล้ว
เบิ้งกางเกงถุงหลายๆเลยนะแปลว่าใส่
พี่หมอน เอาวี
แคมปิ้งท่าน
กางเกงตัวนี้ ใส่ไหมเด้อมืออื่นเสียไปดี
ไม่มีมาถือมาพ่อไปเอาบันไดขึ้น เห็นยังไงๆเลย
จ้าเอ๋ โชว์สะดือ
อลิสไปเที่ยวมาแล้วนะ เอวลอยเหรอ
จริงจริงมันต้องลอยแหละแต่มันยังไม่ถึง
อลิสงงเลย
อะไรให้หนูอ่ะหนูไม่รู้
อลิส อลิส
ต้องหนหวยเนาะ
มาบันไดพร้อมแล้ว
โอ้ย กระจาย
ผู้ขั้นหัวผม
มันนิ่มดีอยู่จับเบิ่งแล้ว
ตอนที่พี่ตุ่นเอาไปซื้อข้าว
คนหัวก็จะ เลี้ยงคนเนี่ย
กางเกงอันนี้ล่ะไม่ว่าแบบว่าได้ใส่ซะเด้
พอดีค่ะ
เห็นมันจะหักเห็นมาหาย
อุ้ย
กินอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
ไปไปสะพาน
สร้างเซเว่นมาเพิ่นกำลังมา
แต่ขึ้นหนา
มาลงบันไดนี่เลยเตรียมบันไดไปแล้ว
พี่หมออยากได้ลูก
ไปเจอน้องพอดีไง
พี่หมออยากได้ลูก
พี่หมอนอยากได้ลูกวะ
ก่อนจะอยากได้ลูกอันนั้นพ่อนนี้พ่อนรถเห็นเบิร์ดจะลูก แขนข้างใส่นี่ก็ยังพ่อนพันเบิร์ดอยู่
เอาถือก่อนบี
อีหยัง
พ่อเจ็ดประจันบานขายอยู่นะ
มาลูก
ฮัลโหลค่ะ
มาลูกมาได้ว่าจะอุ้มอีก
ค่ะ ตอนนี้อยู่ไหนแล้วคะ
ยิงก่อนยิงลงอ้อมลงมาก่อนเลยรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินออกไปเอาตรง
สองร้อยล้านเจอเลย
หน้างานค่ะ เอ๊ะหรือว่ามาหลังเวทีก็ได้ค่ะ พี่นนท์
พร้อมยังสารเลยใช่ไหม
ข้างหน้าใช่ไหมคะ
ไปหน้าห้างลำไยเดือดแล้ว
เอา
เอากล้องเขาอยู่ไหนอ๋อ
มาลูกมาลงมาเร็ว
ไป
ไปไหมนี่ ไปปองนู้น ผู้หญิง ปองนู้นไปปองนู้น
ว้ายางงามวิวยางดีเลย
เคยดูหรือยัง
ไม่มีแต่วัยรุ่นสมัยใหม่เข้ามา อีหลีเขาแต่งตัวแบบเด็กแนวแห้ง
ห้องหลาน
รู้จักเข้ามาเด็กแนวบ่เขาจะใส่แบบจัดเต็มมาก
เสี่ยนนท์นี่เลือดกำเดาไหลเลยเหรอ
เวทีข้างหลังลำไยเวทีข้างหน้าอะไร
มาข้อ นั่นไงตารางอ่ะมีวงอะไรรู้จักไหมน่ะรู้จัก
โอ้ยไปใส่ป้ายสตาฟที่ใส่เสื้อสีดำเหมือนกันเลยนะไป เร็ว
หมอนที่รู้จักที่รู้จักแต่วงอ่ะลำไยแหม่น้องนันทีบลู วลิน เดอะสตูดิโอโปรเจกต์ไวโอวิทเทอร์พี อ่านออกอยู่แต่โบจักวงออกเลย
รสมะพร้าว
โบจักเขาแหม่
งาแล้วก็ครีมชีสโรลี่สาหร่ายนะฮะกินไก่นะแล้วก็รสงาดำรส
เอิญแพ้วพ้าวแอนอรดี
แล้วก็รสคาราเมลป๊อปคอร์น
พีแอน
เวลาจำ
พีแอนโร
ขนาดร้อยยี่สิบกรัม
เกรซี่เกรซี่คาเฟ่
คุณพ่อเจ็ดประจันบานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ่หุ่นจากวงเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
ป๋าจะไปดูน้องลำไยหรือเปล่า
ดูวงนี้
ดูวงนี้แน่วงนี้
บอแมนหมายถึงชื่อแหม
มันนี้ป้าให้พ่อโจไปอันนั้น
วันนี้ใช่ไหมที่เขาจะลุ้นอันนี้กันอ่ะ
ใช่ป้าให้พ่อโจไปเวิร์กพอยต์ผู้เดียว
ชีสกับรสไก่มาแจกใช่ไหมฮะ
เอาวันนี้พอโจไปตัดสินผู้เดียวเถอะ เอาก็ไปน้ำ
รอบชิงไม่ได้ตัดสินแล้วค่ะ
รอบชิงใช่ไหม วันนี้ชนะเลยใช่ไหม
รู้เลยว่าใครได้
เอาทำไมอุงอิงบ่ไป
อุ๋งอิงสวยไงเขาเลยไม่ให้ไป
โอ้
แบบว่าไปสวยเด้ ไปบ่ทัน
มาสวย มาสวย
ขายด้วยเช่นเดียวกัน
รอดูในถ่ายทอดสดเลยไปมาแล้ว
ใหญ่ๆจุใจไปเลยนะ อร่อย
ไปแล้วก็มานอนไง
ผมก็ทานนะฮะเวลาทานนี่ก็
ไปเบิ่งสะพานขอบคุณ
ไปดูสะพานไหม
สะพานพระรามเลย
นี่เดินไปดิ
วิวดีนะ
มาถ่ายรูปกับพ่อกัน
ดูเป็น
มาสาม
เวลาได้
เหรอ ต้องมีแล้วใช่ไหม เนาะอลินเนาะ
ต้องมาแล้วล่ะน้อง
ท้องเองเลยเหรอ ป้ากินเขาวเสียบไร อุตส่าห์ลดน้ำหนักตั้งหลายมื้อ
เหมือนเหมือนผมปลอมเลยนะ
<laughs> ผมปลอมครับ
ผมปลอมผมปลอมเหรอ
ตีสี่ผมเด้อจ้ามุฉันไปฮอดตีห้ากลับมา
อืม
แม่น จะเป็นขับนั่งรถไปไปเฉพาะไปซื้ออันนี้เลยนะเคส
เอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องตำหนิอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ อย่าลืมครับรังสิตเฟสคืนนี้ ครับ ลำลูกกาคลองหก อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ